นโยบายของพี่เองที่จะสร้างให้บ้านเราเป็นบ้าน แต่เรื่องนี้สิ่งที่มันออกมาเนี่ยวันนี้พี่ได้นั่งคุยกันว่าพี่ก็ต้องเรียกมานั่งคุยกัน มันออกไปในสื่อโซเชียลมาก เรื่องอย่างบางอย่างเนี่ยมันยังไม่ได้มีเรื่องยังไม่ได้เป็นคดีด้วยซ้ำไปถูกไหมครับ แต่มันมีเอกสารเอกสารจริงหรือไม่จริงเราก็ไม่รู้แล้วก็มโนกันไปว่าจะเป็นอย่างนี้ แล้วมันก็ทำให้เกิดการคอนฟ lict ต่อกันกับทีมสอบสวน หรือหรือตัวที่ที่ที่คิดว่าจะถูกดำเนินคดี ถามว่ามีการดำเนินคดีหรือยัง ยังไม่ได้มีเลย ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาเลย พี่ไม่ได้ลอยตัวเลยนะ ถ้าถามเนี่ยพี่คุยกับพี่โจ๊กทุกวันเนี่ยวันนี้ก็นั่งคุยกัน แต่วิธีการการเราจะเห็นว่าคือถ้าพี่ลงไปเข้าข้างใครข้างใครฝ่ายหนึ่งไม่ได้ นี่เราก็เรียกฝ่ายแต่ละฝ่ายว่า ถ้าในทีมพนักงานสอบสวน ถ้าพยานหลักฐานถึงถึงไหน เราว่ากันตามพยานหลักฐานไม่มีที่จะไปห้ามไปทำแบบปั้นพยานอะไรเพราะที่สุดแล้วพวกนี้มันถูกตรวจสอบได้ด้วยทางวิทยาศาสตร์เราพูดตรงๆนะครับเส้นทางอะไรก็ต่างๆแต่ในเรื่องของของสื่อที่ที่ออกไป บางอย่างยังไม่ได้ยังไม่ได้มีการแจ้งแจ้งแจ้งดำเนินคดีเลยใช่ไหมครับ แล้วก็ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาเลย แต่พอสื่อออกไปเนี่ยมันจะกลายเป็นประเด็นว่าไอ้พี่ทุกวันนี้พี่เขายังพี่โจ๊กเขายังบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ